เพชรยอดมงคล ลั่น แชมป์นี้เพื่อชาติ ความเคลื่อนไหวล่าสุด การชกชิงแชมป์โลกของสองนักชกไทย ในสังกัดเพชรยินดี boxing โปรโมชั่น ยอดมงคล ซี พี เฟสมาร์ค ชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ไฟต์บังคับกับอาเต็มดาราเคียน เจ้าของแชมป์สัญชาติยูเครน เชื้อสายอาเซอร์ไบจัน ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ ที่กรุงเคียฟ ประเทศยูเครน และเพชร ซี พี เฟสมาร์ค ชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ที่ว่าง กับนอร์ดิน อูบาอาลี นักชกฝรั่งเศส ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ล่าสุด ยอดมงคลและเพชร ซี พี เฟสมาร์ค ทำการฟิตซ้อมร่างกายอย่างหนัก อยู่ที่ค่ายสารกุลยิม ย่านคลองสี่ ลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยมีโค้ชหนึ่ง ฉัตรชัยสารกุล อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ คอยดูแลอย่างเข้มงวด ขณะที่อดีตแชมป์โลกเฉพาะกาล ดับเบิลยู บี เอ รุ่นฟลายเวท ยอดมงคล ซี พี เฟสมาร์ค เปิดเผยว่าการเตรียมตัวครั้งนี้ของตนนั้นเป็นไปอย่างยอดเยี่ยม ซึ่งตนเองเข้าใจดีอยู่แล้วว่าการชกนอกบ้านนั้นเป็นงานหนัก ทว่าการชิงแชมป์โลกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของตน ทำให้ประสบการณ์นั้นมีมากพอที่จะพิชิตเข็มขัดแชมป์โลกเส้นนี้กลับมาเมืองไทยได้ โดยเกมการชกนั้นตนได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่การปิดบัญชีแบบไม่ครบยก และมั่นใจว่าจะไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังอย่างแน่นอน ในส่วนของเพชร ซี พี เฟสมาร์กนั้นยืนยันสภาพร่างกายสุดแกร่ง พร้อมที่จะขึ้นต่อกรกับนักชกชาวฝรั่งเศส แม้ว่านอร์ดินนั้นจะผ่านการชกในรูปแบบมวยสากลสมัครเล่นมาอย่างโชกโชน แต่ตนก็มั่นใจว่าประสบการณ์มวยสากลอาชีพที่ตนสั่งสมมานานจะช่วยเสริมความแกร่งและความสามารถนำพาตนก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์โลกด้วยการเอาชนะครั้งนี้อย่างแน่นอน